สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับแอดมินอีกครั้งนะครับ วันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกรมอุตุออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก สิบหก ตุลาคมตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ จนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดตรัง และบริเวณจังหวัดสตูล สอง จังหวัดนะครับส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก จนถึงหนักมาก ในวันนี้ หกนาฬิกา จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารดีๆของช่อง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ